สกัดกาแฟโดยใช้ถุงกาแฟ ซึ่งเป็นการสกัดแบบถ้าเป็นบ้านเราคือกาแฟโบราณนั่นแหละแต่เป็นเขาเรียกว่า drip ยุคแรกๆของการ drip กาแฟเขาจะใช้ถุงกาแฟ ยุค
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ร้านกาแฟนะครับเป็นร้านอาหารโฮมเมดนะครับมีข้าวมีขนมมีอะไรด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขากำลังพูดจาภาษากาแฟกันครับ ว่า เขาชงกาแฟอะไรกันยังไงเดี๋ยวไปแอบดูแอบถามเขาสักนิดหนึ่งนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็พอดีว่ามีน้องๆมาเรียนด้านของศึกษาเรื่องกาแฟครับไม่ใช่เรียนหรอกมาศึกษาเรื่องกาแฟกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับเรื่องของกาแฟแล้วก็เรื่องของเทคนิคของการดริปกาแฟพื้นฐานเรื่องของการดริปกาแฟยังไงให้มัน balance ที่สุดให้มันถูกจริตของเราที่สุดเนี้ยครับแล้วก็มาฝึกในด้านของการทำ กาแฟไซฟอน ครับ
มาพูดคุยกันคืออะไร
ก็วัตถุประสงค์จริงๆก็คือการฝึกฝีมือฝึก skill ของการสกัดกาแฟครับให้มีความเสถียรให้มีความ ได้มาตรฐาน แล้วก็ให้กาแฟที่ออกมารสชาติ ที่ถูกใจ
ทำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
นี่ก็ถ้านับกันก็น้องนี่ก็ วันที่2นะครับ อีก2คนก็ มาประมาณ คอร์สหนึ่งแล้วครับประมาณ 2-3 เดือน ก็ฝึกมาเรื่อยๆ ครับก็จะเป็นส่วนมากก็จะเน้นของ drip กาแฟมากกว่า drip กาแฟแล้วต้องสุดคือกาแฟถุงสกัดกาแฟโดยใช้ถุงกาแฟ ซึ่งเป็นการสกัดแบบถ้าเป็นบ้านเราคือกาแฟโบราณนั่นแหละแต่เป็นเขาเรียกว่า drip ยุคแรกๆของการ drip กาแฟเขาจะใช้ถุงกาแฟ ยุคเริ่มต้นของการ drip กาแฟ ซึ่ง ทุกวันนี้มีไหมในกาแฟสดมี กาแฟโบราณก็มีแต่กาแฟโบราณมันยังคงอยู่ในบ้านเราไงแต่ถ้าเกิดเป็นกาแฟสดก็จะมียี่ห้อที่เรารู้จักคาริตะ อันนี้คือพกพาไปไหนได้หมด อันนี้เป็น กาแฟโรบัสต้าคั่วเข้ม รสชาติที่จะได้ก็คือได้ความหวาน โทน dark chocolate แล้วก็ รสชาติก็จะ คาเฟอีน100ใช่ได้เต็ม อันนี้เป็น ที่ร้านจะเป็นซิงเกิลเม็ดซิงเกิลก็คือเม็ดเดี่ยวไม่ blend blend ก็คือการไม่ได้ผสมตัวนี้เลย
อารมณ์ดื่มกาแฟร้อนอ่ะ
ครับ
พี่ดื่มเอสเหมือนกันนะเข้มๆพี่ดื่มก็จิบปุ๊บมันก็ทำ
อ่าฮะ
มันอยู่กับเราสักพักหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดอาจารย์มีเวลาผมจะลองทำ3อย่างให้แต่ว่ากินคนละวัน เป็นช็อตแต่เป็นโรบัสต้าช็อต ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความเป็นความเข้มข้นของกาแฟแล้วความติดหวานเหมือนคาราเมล เป็นคาราเมลออกมาครับ
มีกลิ่นของกาแฟมาอย่างเงี้ยโอเคแล้วอย่างนี้ผมได้
ใช่ครับ smoke ครับ
มันแล้วแต่จริตแต่ละคนนะบางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมต้องถามลูกค้าก่อนว่า ลูกค้าอยากดื่มแบบไหน
อันนี้ผมชอบ
เพราะว่าไม่งั้นผมก็จะไม่รู้ความต้องการของลูกค้าอย่างต่ำคือมันเป็นพื้นฐานของ
อันนี้โอเคเลย
คนชงกาแฟครับก็ต้องถามลูกค้าว่า เข้มไปไหมเข้มหรือหนัก หรือเบาหรือกลางเนี่ยผมก็จะได้นั่น
แต่ผมดูนะเสน่ห์ของไอ้กาแฟแบบนี้คือพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้รสแบบนี้แต่จะได้กลิ่นแบบนี้แหละ
อืม อืม
มันจะได้อารมณ์นี้แหละแต่ตัวรสชาติอย่าไปยึดติดกับมัน
อืม จริงๆแล้วรสชาติ มันไม่ได้คงที่หรอกครับมันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละวันของเรามันอยู่ที่อารมณ์ของคนดื่มในแต่ละวัน
อารมณ์ตัว อารมณ์
กาแฟควรจะอยู่ในระดับนี้ห้ามต่ำกว่านี้เนี่ยครับกาแฟควรจะอยู่ที่อย่างเช่นมันอยู่ระดับ5ก็ควรให้มันอยู่ระดับ5ห้ามต่ำกว่า5มาวันนี้อารมณ์เรา drop แต่กาแฟห้าม drop อย่างเงี้ยครับ5คือ5หรือจะอาจจะสูงขึ้นมาในบางวัน
อันนี้เข้าใจได้ครับ
ครับ ผมขายเก่ง
ฝากร้านหน่อยฝากร้านพี่ผู้ฝากร้าน
ก็สำหรับ
ฝากที่กล้องเลยครับฝากที่กล้องเลย
แก อาจารย์แกมาหลายรอบได้เลย ก็ฝากร้านครับ Alice Coffee ครับร้านเล็กๆไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมาย
ออกเสียงไงครับออกเสียงไงครับ
แอริส
ผมไม่กล้าพูดผมพูดตรงผมไม่กล้าออกเสียง
แอริสจริงๆมันควรออกเสียงว่าแอริสที่แปลว่าราศีเมษ
อ๋อ
ก็ฝากไว้ตรงที่ว่า มาลองดูก่อนก็ได้ไม่ชอบไม่เป็นไรครับแต่ว่าทางร้านบางทีถ้าเกิดมาลูกค้ามาอยากลอง มาลองฟรีเลยผมกล้าให้ลองฟรี
โอเคครับขอบคุณพี่ปุ๊กมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับร้านราศีเมษนะครับ แอริสคอฟฟี่อยู่ตรงตลาดไนท์เก่าเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับตรงแยกเทศบาลนี่แหละนะครับข้างๆกับแบงก์กรุงไทยเทศบาลนะครับ มาหาง่ายครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ